สวัสดีค่ะทุกคน สิมาขอบ้านเลขที่ต้องมาบ้านมาหาพยาบาลพี่น้องคอยต้องได้มุดป่ายางพี่น้อง <laughs> เขามาสวนยาง เอาเอกสารมาให้พยาบาลเส้น ต้องต้องมาสวนยาง <laughs> เขามุดป่า มุดป่ามุดดง
เอาให้คู่มันก็มา
ไอ้พุ่มกับมา ถือว่าพามาส้มสวนยางเด้อพี่น้องเบิง มุดป่ามุดดง มาสวนยางพี่น้อง พามาส้มสวนยางจ้ะ สวนยางพยาบาล สิมาเฮ็ดเอกสารเดินเรื่องขอบ้านเลขที่ โอ้ย เสียงแหบเสียงแหงบดพี่น้องจ๋า ลำบากเด้อสิเฮ็ดขอ บ้านเลขที่บ้านนี่พี่น้อง ขับรถสามสี่รอบแล้วจ้ะ
จักมัน
เบิดมือเลยมือนี่
หลงซอยเขามา
แต่ว่าหักลมเย็นดีนะคะ อากาศดี หุ่มพี่น้อง หุ่มดี โมเมนต์ของง่ายๆตอนนี้โอ้ยเมื่อย ทรมาน ถือว่าพาพี่น้องมาเที่ยวสวนยางจ้ะ สวนยางเพิ่นหลายหลาย เพิ่นพากันกรีดยาง โอ้ โมเมนต์ พันกว่าต้นพุ่นบ่ สวนยางหลายโหด
เอา
โอ้ยหมาหมาหมา หมา
มาเล่นมาเล่น
บ้านบ้านเลขที่ข้าพเจ้า ผู้ผู้ผู้มาลำบากน่ะ อ่าผู้มามาได้เนี่ยมอบให้ผู้ใด ผู้แทนในเรื่อง เนี่ย เป็นคือเลยอันนี้บ่แม่นย้ายบ่แม่นหยัง
ได้บ้านเลขที่แล้วพี่น้อง บ้านเลขที่ได้แล้วจ้า ถ้าเบิ่งได้ว่าสิได้บ้านเลขที่อีหยัง เดี๋ยวไปฮอดบ้านเดี๋ยวสิบอกว่า บ้านเลขที่อีหยังได้จ้ะ นี่ บ้านเลขที่สมุดใหม่ ได้สมุดใหม่แล้วจ้ะเป็นบ้านของเจ้าของแล้วเด้อเดินเรื่องก็สองมือพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็เมื่อย แล่นหน้าแล่นหลังอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปฮอดบ้านก็ได้จ้าเดี๋ยวสิบอกว่าเฮ็ดจังไดวิธีจังไดแน่เนาะจ้าเนาะ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง เดินเรื่องสองมือเต็มเต็ม ทั้งขอบ้านเลขที่เฮ็ดสมุดบ้านเลขที่ใหม่ แล้วก็เฮ็ดย้ายออกจากแม่อีกเนาะพี่น้อง ใช้เวลาเดินทางการเฮ็ดเอกสารพวกนี้ก็สองมื้อเนาะเมื่อวานนี่ก็เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ออกจากบ้านเริ่มขับรถออกจากบ้านก็แปดโมงส่วนสิแล้วก็ สี่ห้าโมงแลง มื้อนี้อีกจ้ะมื้อนี้ก็ขับรถออกจากบ้านประมาณเก้าโมงเก้าโมงเช้าตอนนี้ก็บ่ายสามสิบนาที เออ แล้วก็โอ้ยซั่วสิแล้วเบิดมื้อเลยพี่น้องแล่นหน้าแล่นหลัง แล่นมาอำเภอนี่ก็สามรอบสี่รอบจ้ะ ซั่วสิแล้วยาก บ่คือจั่งตะกี้ตะกี้นี่เห็นพ่อกับแม่หรือผู้ใหญ่เขาเจ้าเพิ่นว่ากะ เฮ็ดบ่ยากจ้ะ เดินเรื่องแป๊บเดียว แล้วก็บ่ได้ขออิหยังหลายยากให้วุ่นวายจั่งซี้เนาะ ยากแฮงดีใจพี่น้อง เย้ได้แล้ว สมุดทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านไหม ได้แล้วเป็นของเจ้าของแล้วพี่น้อง Congratulations My house เนาะ darling เนาะ Congratulations สามีขับรถให้จ้า แล้วก็คุณแม่นั่งอยู่ข้างหน้า ข้างแม่นั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> แล้วก็ ซั่วสิเฮ็ดแล้วก็อุ้ยแต่ว่าใครอยู่จ้ะ บ้านกับอำเภอบ่อยู่ไกลอยู่ใกล้ๆขับรถประมาณสิบนาที ขับรถสิบสิบนาทีพี่น้องมันบ่ไกลอยู่ใกล้ๆนึง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านว่า เฮาได้ เฮาได้บ้านสมุดบัญชีนี่โอ้ มีความสุขเด้อพี่น้องได้เป็นบ้านของเจ้าของ ว่าสมมุติหมายหมายเลขบัญชีเฮาหมายเอ้ยหมายเลขบัญชีสมมุติทะเบียนบ้านเฮานี่เลขอีเลขอีหยัง ให้พี่น้องบอกหวยพี่น้อง บอกหวยพี่น้องอ้าวบอกตอนนี้เลยก็ได้ เนาะ บอกตอนนี้เลยก็ได้ บอกอยู่ในรถนี่ล่ะจ้ะบัดเที่ยแห้งๆให้ เอฟ ซี ถือเลขนำกันเนาะจ้ะ ถือเลขนำกัน เพราะว่า มื้ออื่นเลขก็ออกแล้ว กะสิลง สิลงอาจสิลงคืนนี้เนาะจ้ะอาจสิลงคืนนี้คันผู้ใดเขามาเบิ่งอาจสิพ้อเนาะ คันบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเพราะว่า เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ มาอยู่นี่เสียงแตกเสียงหายเบิดพี่น้องแตกแตกเนื้อสาวกำลังจะแตกเนื้อสาวนะคะทุกคน เออ กะ คันบ่ออกกะอย่าว่ากันเด้อจ้ะกะ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ อันนี้ได้ สมมุติได้บ้านเลขที่ใหม่กะ คิดว่า อาจสิเป็นดวงของเฮาจังซี่นะพี่น้องอาจสิเป็นดวงของเฮาว่าเออเฮาดวงของเฮาสิสมพงษ์กับเลขบ้านเลขที่นี่จังซี่เนาะกะเดี๋ยวสิยกมือขึ้นให้เด้อพี่น้องว่าเลขหยังอืม อาจสิบ่มีอาจสิบ่มีอันนั่นให้พี่น้อง สิบอกตัวกลาง แต่ว่ายกมือบ่ได้สิบอกเลขสองเออสอง แล้วก็หก แล้วก็อืม ให้พี่น้อง ซื้อเอาจ้ะ สองหก อืม ซื้อเอาจ้ะ คันถือกะดินดีใจนำคันบ่ถือก็ขอโทษได้หลายกะดวงไผดวงมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเพราะว่ากะ คนเฮาก็ มักบ่คือกันจ้ะ ดีใจแฮงโอ้ยดีใจเราเป็นบ้านของเจ้าของได้สมุดของเจ้าของเนาะ ได้สมุดบ้านเลขที่ของเจ้าของย้ายออก แล้วก็มาเข้าสมุด ของเจ้าของ ดีใจหลาย โอเคเดี๋ยวพี่น้องฮอดบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะจ้ะเนาะเอาไว้เจอกันอยู่บ้านจ้า ทุกคน กว่าสิได้บ้านนี่ หลายขั้นตอนอีหลี ขั้นตอนแรก เฮาก็ถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปบ้าน แล้วก็ถ่ายรูปห้องน้ำ ถ่ายรูปบ้านรูปห้องน้ำแล้วแล้วเฮาก็เอา บัตรประชาชนเอกสารเฮาไป อ่าอบต แล้วก็ให้อบตออกใบรับรองให้เฮา พออบตออกใบรับรองให้เฮาแล้วก็ เอาเอกสารนั่นน่ะ ไปให้เจ้าของที่เซ็น รับรองการ เฮา ซื้อขายแล้วก็โฉนดเนาะจ้าเนาะว่าสิได้เฮ็ดจั่งใดเดินเรื่องเฮ็ดจั่งใดแล้วก็พอเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ไปอำเภอจ้ะไปอำเภอแล้วเฮาก็ต้อง อ่าเอาซุมเอกสารทุกอย่างนี่ล่ะจ้ะ ไปให้อำเภอ แล้วก็มันลืมหน้าลืมหลังอำเภอก็ให้พยาบาลมาเซ็นอันนั้นเซ็นอันนี้ย่างหน้าย่างหลังพี่น้องยากแฮงเฮ็ดเอกสารนั่น อ่าสำเนาทะเบียนบ้านนี่จ้ะ ที่สิมาเฮ็ดบ้านเลขที่นี่เนาะยากยากแฮงจ้ะพี่น้อง แล่นหน้าแล่นหลังสองมื้อเต็มๆเลยเมื่อย เมื่อยจ้ะเมื่อย แต่ว่าก็ได้มาแล้วดีใจแฮงจ้ะ กะแค่มาบอกทุกคนว่าขั้นตอนการเฮ็ดนั่นมันมันยากซุมื้อนี่ยากแฮง มันบ่คือจั่งแต่กี้แล่นแป๊บเดียว ก็ได้แล้วเนาะ แล้วบัดทีนี้พอเราแล่นได้แล้วมันก็ เด็กน้อยมา มานั่งดีๆลูกมานั่งกับมามิมานั่ง นั่งดีๆนะลูกยุงเข้าเห็นไหม ได้มาแล้วก็ดีใจทุกคนได้ได้มาแล้วดีใจจ้ะ กะบ้านเลขที่ ดีใจแฮงเดี๋ยวสิลงให้ ลงไอเดียทำสิลูก <laughs> เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งจ้ะเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งท้ายๆเด้อพี่น้องเด้อว่าบ้านเลขที่อิหยังเดี๋ยวจะให้ดูท้ายๆนะคะใครดูจบคนนั้นก็จะเห็นบ้านเลขที่นะคะ พรุ่งนี้หวยออกนะคะพรุ่งนี้หวยออกรอดูนะคะท้ายๆว่าได้บ้านเลขที่อิหยังเนาะ ถ้าเบิ่งว่าบ้านเลขที่งามบ่ทุกคนมักบ่ กะคันบ่มักกะบ่เป็นหยังพี่น้อง มามาบอกให้ แล้วแต่ทุกคนมักบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ ว่า แต่ว่าหากกะมื้ออื่นแค่นั้นล่ะ บอกแค่ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเออมื้ออื่นวันที่สิบหก
มันผมทายตอนเขียนเครื่องบินให้มัน
ครับ อ่า จะบอกว่าเฮ็ดเอกสารนี่หลายอย่างกว่าสิกว่าสิเดินเรื่องได้ก็ก็หลายเนาะก็หลายขั้นตอนการเดินเรื่อง แล้วอีกอย่างหนึ่งได้บ้านเลขที่มาใครอยากรู้นะคะ บ้านเลขที่จะลงให้ดูนะคะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นวิธี เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำเอกสารนะคะ เพื่อมีคนเฮ็ดสร้างบ้านเฮ็ดหยังแล้วก็อยู่แถวต่างจังหวัดคือจังอย่างอย่างอย่างจีอย่างเงี้ยเนาะอยู่ต่างจังหวัด ก็เขาจะใช้อะไรมั่ง เดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อให้ดูนะคะ ขึ้นหัวข้อให้แล้วก็เอาอ่านตามนั้นนะคะว่าเขาใช้อะไรมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ถ่ายรูปบ้านเรา แล้วก็ถ่ายรูปห้องน้ำแล้วก็ไปยื่นเรื่องเนาะแล้วก็โฉนดที่ดิน ถ้าเป็นไม่ใช่ไม่ใช่โฉนดที่ดินเป็นชื่อเราก็ให้เจ้าของที่เซ็นเนาะให้เจ้าของที่เซ็นแล้วก็รับรองเป็นพยานเป็นอย่างไรอย่างทุกคนเรียนอยู่สองรอบสองมือเรียนอยู่สองมือจ้ะกะดีใจได้แล้วได้แล้วก็ดีใจจ้ะนี่ค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ทุกคนได้บ้าน เป็นบ้านของเจ้าของได้บ้านเลขที่แล้ว เดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดป้ายบ้านเลขที่บัดนี้ ไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดป้ายเลขเลขที่ อะไรลูกร้านก็มากวน <laughs> มันทำอะไรลูกทำไม่ได้เนี่ย เห็นไหม มันต้องเชื่อมเชื่อมไอ้
เฮ็ดได้เด้
ไอ้นั่นลูก โอเคค่ะทุกคน ก็วันนี้จีก็ได้บ้านแล้วเนาะได้บ้านเป็นของเจ้าของแล้วค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็ดีใจรอขึ้นบ้านใหม่เด้อจ้าเด้อใครอยากจะขึ้นบ้านใหม่ ยินดีกับจีก็ยินดีได้นะคะ หรืออยากจะมาก็มาได้นะคะ มามาเลยจ้ายินดีต้อนรับนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจีจะบอกเลขท้ายๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวจีจะบอกนะคะ ทุกคนอ่าไม่งั้นก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันวุ่นมากวุ่นจริงๆเนาะ มีเด็กเยอะแยะเลย มีหลานมีอะไรเยอะแยะทำแบบเสียงวุ่นวาย เดี๋ยวมันอัดคลิปไม่สะดวกนะคะ ทุกคน อัดคลิปไม่สะดวกไม่คุยไม่รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อัดคลิปให้ฟังเป็นคลิปหน้าดีกว่าเนาะ จะได้พูดเป็นละเอียดเรื่องราวต่างๆ การทำเอกสารขอบ้านเลขที่ยังไงทำยังไง เดี๋ยวคุย คลิปต่อไปดีกว่าเนาะเพราะคลิปนี้ไม่ไหว มันเสียงดังจริงๆ มีเด็กเยอะด้วยนะคะที่บ้าน เด็กเยอะคุยกันงุ่นงิ้นเสียงดัง ตอนนี้กำลังบอกอยู่ว่าให้เงียบๆนะคะ ไม่งั้นโอ้คุยไม่รู้เรื่องค่ะ คุยไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ